ต่อไปเป็นแถวที่สามนะคะ ก่อนจะขึ้นแถวที่สามก็โซ่สองแล้วก็เลื่อนห่วงก่อนเหมือนเดิมนะคะ โซ่สองแล้วก็เลื่อนห่วงลงไปในช่องตรงกลางดึงรอหอขึ้นมาเลย เสร็จแล้วก็โซ่สามแทน หนึ่ง เอฟ แล้วก็ทำอีก หนึ่ง เอฟ ลงไปตรงกลาง ก็จะเป็น เอฟ สอง โซ่สองเหมือนเดิมนะคะ ลายริมเหมือนกันหมดเลยนะ ลายริมจะเป็น เอฟ สอง โซ่สอง แล้วก็ เอฟ อีกสอง ริมทั้งสองข้างเลยนะคะ พอได้ลายริมแล้วก็โซ่สองแล้วก็ทำลายตาข่ายค่ะ ลายตาข่ายอันแรกจะลงที่หลักที่สองของลายริมนะคะ เป็นการเพิ่ม เพิ่มตาข่ายมาหนึ่งช่องนะคะ เพิ่มลายตาข่ายมาหนึ่งช่องนี่นะ ก็จะได้แบบนี้ เพิ่มลายเขาเรียกลายอะไร ลายตารางใช่ไหม เสร็จแล้วก็โซ่สองค่ะ โซ่สองแล้วก็ลงเป็นช่องๆไปค่ะ แล้วก็โซ่สอง สำหรับคนที่มือใหม่อาจจะยังไม่ต้องทำลายทึบก็ได้นะคะ เราทำเป็นลายโปร่งแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งผืนเลยก็ได้นะ ทำลายริมแล้วก็ข้างในก็จะเป็นลายโปร่งแบบนี้ไปทั้งผืนเลยก็ได้นะคะ ส่วนลายตาข่ายอันสุดท้ายนะคะ เราจะลงตรงนี้นะ หลักที่สองเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือหลักที่สองฝั่งนี้ก็คือหลักที่สองใช่ไหมเนี่ยเนี่ย แล้วฝั่งนี้ก็คือหลักเนี่ยหลักที่สองของฝั่งนี้นะคะ หลักที่สองของลายริมอ่ะ เป็นการเพิ่มมาหนึ่งช่อง เป็นการเพิ่มช่องเนี้ยมาหนึ่งช่อง เป็นการขยาย เสร็จแล้วก็โซ่สองแล้วก็ลงตรงกลางช่องนี้เป็นลายริม วิธีขยายก็มีแค่นี้เลยค่ะ เราก็ถักแบบนี้แหละไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ได้ทำลายตาข่ายให้เป็นลายทึบนะคะ ก็จะถักแบบนี้ขยายไปเรื่อยๆได้จนเป็นผืนใหญ่ๆเลยค่ะ เนี่ยเสร็จ เอฟ สอง ใช่ไหมคะ เราก็พลิก พลิกเสร็จแล้วก็โซ่สอง แล้วเราก็มาดึงเลื่อนห่วงตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ขยายไปเรื่อยๆเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ทำลายริม ลายริมเสร็จหลักแรกที่เราจะลงก็ตรงนี้ แล้วก็มาลงถัดไปถัดไป ถัดถัดมาเรื่อยๆ แล้วหลักสุดท้ายก็มาลงตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ลงลายริมต่อไป มันก็จะขยายออกไปเรื่อยๆสำหรับคนที่ทำลายโปร่งนะคะ